สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ถังโอหลินพยักหน้าและระงับความวิตกกังวลในใจของเขา เขาคอยอยู่เคียงข้างอย่างเงียบๆ เวลาผ่านไปเป็นวินาทีตอนนี้ รังไหมแสงกำลังสั่นอย่างรุนแรงมากขึ้น ทุกคนดูเคร่งขรึมเพราะรู้ว่าช่วงเวลาสำคัญมาถึงแล้ว มันเป็นช่วงเวลาที่ตัดสินใจในการพัฒนาของเธอ หากเธอล้มเหลวในการบรรลุความก้าวหน้า การด้อยค่าของเย่ชิงหรานอาจเป็นถาวร ในความเป็นจริงเป็นไปได้สูงที่เธอจะไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้อีก เธอมักจะเผาสะพานที่อยู่ข้างหลังเธอทุกครั้งที่เธอเลือก เธอจะทำมันหรือทำลายมัน นี่คือตัวตนของเย่ชิงหราน เธอเป็นแบบนี้มาตลอดและไม่มีใครเปลี่ยนเธอได้ ในที่สุดก็ได้ยินเสียงหึ่งหึ่งใสๆไพเราะจู่ๆรอยแยกก็เปิดออกที่ด้านบนของรังไหม ไม่นานหลังจากนั้นพลังงานของดาบจำนวนมหาศาลพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า การสั่นสะเทือนเล็กน้อยแผ่กระจายไปทั่วหอเทพสงคราม แต่ทว่าทุกคนรู้สึกได้อย่างชัดเจนราวกับว่าพวกเขาถูกแทงด้วยดาบ พวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องกระตุ้นพลังวิญญาณ เพื่อปกป้องตนเอง เพื่อไม่ให้ใครได้รับบาดเจ็บจากจิตสำนึกของดาบอันทรงพลัง รังแสงแยกออก ภาพเงาพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ในขณะที่รัศมีของดาบทั้งหมดถูกดึงกลับในช่วงเวลาสั้นๆ และกลับไปที่ร่างของเธอ เพื่อเผยให้เห็นรูปลักษณ์เริ่มต้นของเธอ ผมยาวกระจัดกระจายของเย่ชิงหรานห้อยลงมารอบๆไหล่ของเธออย่างหลวมๆทำให้ความเย็นชาดั้งเดิมของเธอตอนนี้มีความนุ่มนวลเล็กน้อย เธอลอยตัวอยู่กลางอากาศโดยไม่มีดาบอยู่ในมือ แต่ทว่ามันให้ความรู้สึกราวกับว่า ทั้งตัวของเธอเป็นดาบ แต่ไม่มีความคม ความคมชัด และความกระจ่างใสดั้งเดิมหายไป และถูกแทนที่ด้วยพลังงานชื้น เมื่อตรวจสอบอย่างใกล้ชิดแม้แต่การแสดงออกบนใบหน้าของพรหมยุทธเทพดวงดาราก็ดูอ่อนลง เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนเย่ชิงหรานลงมาจากท้องฟ้า ความอ่อนโยนฉายผ่านดวงตาของเย่ชิงหราน สายตาของเธอจับจ้องไปที่ซูรี่จือเพียงผู้เดียว ซูรี่จือรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ทันทีที่รู้ว่าเธอสบายดี เขาพุ่งไปหาเธอเพียงไม่กี่ก้าวอย่างรวดเร็ว พี่สาวชิงหราน ท่านเป็นอะไรไหม มันเป็นอย่างไรบ้าง ท่านรู้สึกไม่สบายตรงไหนหรือไม่ เย่ชิงหรานส่ายหัวของเธอเบาๆและพูดว่าเจ้าโง่ข้าอยู่ที่นี่และข้าก็สบายดีเจ้าเห็นใช่ไหม ซูรี่จือรู้สึกโล่งใจเอาละเป็นเรื่องดีที่ท่านไม่เป็นอะไรเย่ชิงหรานจู่ๆก็อ้าแขนออกแล้วโอบรอบเอวอ้วนๆของเขาเธอพิงศีรษะของเธอบนไหล่ของเขาพูดขึ้นว่า ข้าขอโทษลี่จือข้าดื้อเกินไป ตลอดเวลาที่ผ่านมาข้าดื้อรั้นเกินไปข้าคิดแต่จะฝึกฝนดาบของข้าและไม่เคยคำนึงถึงความรู้สึกของเจ้าเลยข้าขอโทษข้าจะไม่ทำมันอีกแล้วซูรี่จือตกตะลึงเมื่อได้ยินเธอพูดอย่างกระทันหันทุกคนจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ก็ตกใจเช่นกันอะไร เธอถูกครอบงำโดยคนอื่นหรือไม่เธอยังเป็นเย่ชิงหรานอยู่หรือไม่ คำพูดเหล่านี้ถูกพูดโดยพรหมายุทธเทพดวงดาราหรือไม่เธอเป็นคนอ่อนโยนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไรกันเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์ที่เหลือมีปฏิกิริยาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเซี่ยเซี่ยและเย่เจิ้งหยูเป็นเหมือนฝาแฝดคู่หนึ่งในขณะนี้ปากของพวกเขากว้างขึ้นพร้อมเพรียงกันและใบหน้าของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ ในความเป็นจริงแม้แต่หยวนเอินเย่ฮุยก็ยังตกตะลึงในขณะที่ซูเซียวหยานปิดปากของเธอด้วยความประหลาดใจจากนั้นเธอก็ขยี้ตาเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้ฝันไป มุมริมฝีปากของถังเหรินกระตุกหนึ่งครั้ง มีผู้คนมากมายอยู่รอบข้างแต่เย่ชิงหรานกลับสารภาพรักกับซูรี่จืออย่างหลงไหลพระเจ้านั่นคือเธอจริงๆงั้นเหรอ ที่จริงข้ากำลังจะแพ้ก่อนหน้านี้ข้ารู้สึกเหมือนสูญเสียมากกว่าหนึ่งครั้งเจ้ารู้ไหมว่าตอนนั้นใจของข้าเต็มไปด้วยความไม่เต็มใจและผิดหวังแต่ทว่าข้าจะทำอย่างดีที่สุดและใช้ความสามารถทั้งหมดของข้าอย่างมุ่งมั่นแต่ข้าไม่สามารถทำมันได้อีกต่อไปเห็นได้ชัดว่าข้าได้สัมผัสกับอาณาจักรจิตวิญญาณแห่งดาบแล้วแต่ข้าไม่สามารถก้าวไปอีกขั้นได้ข้าไม่รู้ว่าทำไมแต่ทว่าข้ารู้สึกเศร้าจริงๆข้าคิดว่าข้ากำลังจะตายแต่ทว่าจู่ๆข้าก็สัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของเจ้าในทันทีบางทีข้ากำลังจะตายพลังวิญญาณของข้าจึงแผ่กระจายไปทั่วเป็นผลให้ข้ารู้สึกถึงอารมณ์ของเจ้าอย่างชัดเจนเจ้าคอยดูข้าอยู่เสมอไม่ใช่แค่ตอนนี้แต่เจ้าดูแลข้าตลอดหลายปีที่ผ่านมา ข้ารู้มาตลอดว่าเจ้ารู้สึกอย่างไรกับข้าข้าก็รักเจ้ามากในใจเหมือนกันแต่ข้าไม่สามารถแสดงออกได้ข้าเสียใจก่อนหน้านี้ข้าเสียใจที่ทำให้เจ้าผิดหวังตลอดหลายปีที่ผ่านมาและไม่เคยคบกับเจ้าจริงๆจังๆทำไมข้าถึงปล่อยให้เวลาหลายปีที่ดีเสียไป โดยเปล่าประโยชน์ ข้าขอโทษลี่จือข้าควรจะบอกเจ้าก่อนหน้านี้ในทางกลับกันหลังจากสัมผัสได้ถึงความวิตกกังวลและความเร่าร้อนอันร้อนแรงของเจ้าหัวใจของข้าก็เริ่มสั่นไหวในที่สุดข้าก็เข้าใจว่าทำไมข้าถึงไม่สามารถทะลวงไปสู่อาณาจักรจิตวิญญาณดาบได้เป็นเพราะดาบของข้าโดดเดี่ยวและอ่อนแอเกินไป ขาดความลับภายในและอารมณ์ที่หลากหลาย ในขณะที่ข้าอยู่บนขอบของชีวิตและความตาย ข้าเข้าใจว่านั่นไม่ได้หมายความว่าข้าสามารถแสวงหาความสมบูรณ์แบบได้ โดยการเสียสละทุกสิ่งที่ข้ามีตรงกันข้าม ข้าควรจะเป็นเจ้าของมากกว่านี้ ความไม่เต็มใจของข้าที่จะปลดปล่อยอารมณ์ก่อนหน้านี้ทำให้ข้าเก็บทุกอย่างไว้ในส่วนลึกของหัวใจ เห็นได้ชัดว่าเจ้าอยู่ในหัวใจของข้า แต่ข้าจะไม่ปล่อยให้ตัวเองแสดงอารมณ์ของข้า นั่นคือเหตุผลที่จิตวิญญาณดาบติดอยู่และไม่สามารถก้าวหน้าต่อไปได้ ในช่วงเวลานั้นเองที่ข้าเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเจ้าสำคัญกับข้ามากเพียงใด เจ้าเป็นส่วนหนึ่งของข้าไปแล้ว ข้าไม่สามารถมีส่วนร่วมได้อีกต่อไป รี่จือข้ารักเจ้า เมื่อเธอพูดสามคำสุดท้ายต่อหน้าคนอื่น ร่างกายของเธอก็สดใสขึ้นในตอนนั้นเย่ชิงหรานได้เปิดใจให้กับซูรี่จืออย่างแท้จริง ในช่วงเวลานี้ซูรี่จือรู้สึกว่าเธอเป็นของเขาเป็นครั้งแรก ซูรี่จือฟื้นจากความประหลาดใจ เขากอดร่างบอบบางไว้ในอ้อมแขนแน่น น้ำตาไหลอาบใบหน้าอย่างควบคุมไม่ได้ ริมฝีปากของเขาเริ่มขยับ แต่เขาไม่สามารถพูดอะไรได้ แม้แต่คำเดียว ในช่วงเวลานี้ไม่มีใครอยู่ในสายตาของเย่ชิงหราน นอกจากเขา เธอหมดความสนใจในโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง ไม่มีใครรบกวนพวกเขา พวกเขากลับให้พรเงียบๆหลิงจือเฉินมีท่าทางค่อนข้างตกตะลึง เธอถูกซ่อนไว้ในหุ่นจักรกลของเธอ ขณะที่เธอยืนอยู่ไม่ไกลจากถังโอเหรน หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความโกรธก่อนหน้านี้ที่ถังโอเหรน ถังโอเหรนซ่อนทุกอย่างไว้จากเธออย่างไม่ต้องสงสัย เขาซ่อนความจริงที่ว่าเขาได้บรรลุฉันทามติกับหอเทพสงครามแล้ว ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่เธออยู่ภายใต้การสันนิษฐานว่า พวกเขาอยู่ที่นั่นเพื่อค้นหากระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ทำลายสวรรค์ หลังจากความจริงถูกเปิดเผย เธออยากจะฆ่าถังโอเหรียญด้วยการตบหน้า เด็กคนนี้หลอกเธอจริงๆ เป็นไปได้ไหมว่าเธอจะไม่ร่วมมือกันอีกต่อไป หลังจากที่เขาบอกความจริงกับเธอ บ้าจริงๆ ตอนนั้นเธอโกรธแทบตายถึงกระนั้น เธอก็อายที่จะโกรธเคืองต่อหน้าผู้คนมากมาย ความโกรธที่ซ่อนอยู่ในหุ่นจักรกลยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รู้สึกราวกับว่ามันจะกลายเป็นระเบิดได้ทุกเมื่อถึงครานั้น ภาพเบื้องหน้าของเธอกลับทำลายสภาพจิตใจของหลิงจือเฉินอย่างรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำพูดของเย่ชิงหราน หลิงจือเฉินรู้สึกว่าพวกเขาค่อนข้างคล้ายกันในบางแง่มุม เธออุทิศตนทั้งหมดให้กับการวิจัยเทคโนโลยีวิญญาณ เธอเพิกเฉยต่ออารมณ์ของเธอสำหรับการวิจัยเทคโนโลยีวิญญาณ และระงับตัวตนภายในของเธอเช่นกัน เป็นไปได้ไหมที่เธอปลดปล่อยอารมณ์ของเธอเท่านั้น ที่เธอจะสามารถบรรลุระดับที่สูงขึ้นไปได้ ความโกรธที่เธอมีต่อถังเหรินค่อยๆหายไป โดยที่เธอไม่บอกกล่าว เธอมองดูเงาที่สูงและแข็งแกร่งแต่ผอมแห้งของเขาจากด้านหลัง เธออดไม่ได้ที่จะพิจารณามุมมองของเขาโดยไม่รู้ตัว เขาเป็นเจ้าสำนักถัง และเป็นปรมาจารย์สาวราเทพสมุทรของโรงเรียนซือไรเคอร์ ไม่มีใครอยู่ภายใต้ความกดดันมากไปกว่าเขานอกจากนี้ ยังไม่มีใครมีความรับผิดชอบที่จะแบกรับมากกว่าเขา เขานำทีมมาที่นี่เพื่อมาเป็นหัวหน้าปฏิบัติการ เขาเป็นคนเดียวที่รู้ความจริงตลอดกระบวนการทั้งหมดแต่ทว่า เขาได้เสแสร้งในฉากก่อนหน้านี้บางที เทพสงครามในหอเทพสงคราม อาจไม่รู้ความจริงในทำนองเดียวกัน ไม่ว่าในกรณีใด เสากระโดงเรือเป็นประโยชน์ต่อผู้มีอำนาจจากทั้งสองฝ่ายอย่างไม่ต้องสงสัย รูปแบบการต่อสู้จริงจะช่วยให้ผู้มีพลังอำนาจสามารถยกระดับทักษะของพวกเขาได้อย่างง่ายดาย เด็กคนนี้ฉลาดจริงๆงั้นเหรอ นอกจากนี้การดำเนินการยังทำให้หลิงจือเฉินตระหนักว่า เป็นไปไม่ได้ที่หุ่นจักรกลจะเข้ามาแทนที่วิญญาจารย์ในยุคนี้ ไม่ว่าหุ่นจักรกลจะทรงพลังเพียงใด มันก็ไม่อาจมีความว่องไวหรือความสามารถในการเปลี่ยนแปลงได้เท่ากับวิญญาจารย์ยิ่งกว่านั้น ความสำเร็จขั้นสุดยอดของวิญญาจารย์นั้นไม่สามารถทำได้โดยหุ่นจักรกลแต่อย่างใด การต่อสู้กับพรหมยุทธ์ปีศาจกู่ฉินเป็นเรื่องหนึ่ง เธอได้เห็นการต่อสู้ระหว่างถังเหรนและพรหมยุทธ์ข้ามฟ้า แม้ว่าเธอจะเป็นคนที่เป็นหัวอัจฉริยะในเวลานั้น แต่มันเป็นความรู้สึกที่เธอไม่สามารถลืมได้ บางทีกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับ 12 ทำลายสวรรค์อาจเทียบได้กับวิญญาจารย์ที่ทรงพลังที่สุด แต่ทว่ามันยังว่องไวน้อยกว่าวิญญาจารย์มาก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในที่สุดเธอก็เข้าใจว่าเธอมาผิดทางในกระบวนการวิจัย เธอหวังอยู่เสมอว่าจะสามารถพัฒนาหุ่นจักรกลที่จะทำให้คนธรรมดามีพลังเทียบเท่ากับวิญญาจารย์ได้ ในทางกลับกันความจริง ได้เปิดเผยว่าหุ่นจักรกลที่ทรงพลังที่สุด จะต้องถูกควบคุมโดยวิญญาจารย์ที่ทรงพลังที่สุด การพัฒนาหุ่นจักรกลกระแสหลักมีพื้นฐานมาจากแนวคิดนี้ หุ่นจักรกลที่เธอพัฒนานั้น มีพลังมากกว่าหุ่นจักรกลอื่นๆ จะเป็นอย่างไร หากการวิจัยของเธอขึ้นอยู่กับวิญญาจารย์ที่ทรงพลังที่สุดแทน บางทีเธออาจจะสามารถสร้างความก้าวหน้าได้เร็วกว่านี้ อย่างที่เธอคาดไว้ เธอมาถึงทางตันแล้ว เธอจะได้รับการรู้แจ้งโดยฉับพลันหรือไม่ หากเธอสามารถหลุดพ้นจากความคิดเดิมของเธอได้ เมื่อนึกถึงเรื่องนี้หลิงจือเฉินก็อยากจะลองดูสักครั้ง เธอไม่เคยผ่อนคลายเหมือนตอนนี้ปรากฏว่า เธอสามารถเปิดกว้างเพื่อพิจารณามุมมองของผู้อื่น บางทีอาจถึงเวลาที่เธอต้องหาผู้ชาย เธอจะรู้สึกกดดันน้อยลง หากเธอมีผู้ชายให้พึ่งพาได้ เธออาจได้รับแรงบันดาลใจด้วยซ้ำ เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ สายตาของเธอก็เปลี่ยนไปที่ถังเหรินโดยไม่ได้ตั้งใจ ใช่ ถ้าเป็นผู้ชายคนนั้นบางทีข้าอาจจะจัดการกับเขาท้ายที่สุดเขาก็ค่อนข้างดี โดยธรรมชาติแล้วถังเหรินไม่ทราบว่าหลิงจือเฉินที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาเป็นคนเศร้าโศกในขณะนี้ หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสุขสำหรับซูรี่จือและเย่ชิงหราน แม้ว่าสหายของเขาจะคบกันมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ก็ไม่มีใครแต่งงานเลยบางทีซูรี่จือและเย่ชิงหราน อาจเป็นคู่แรกที่แต่งงานกัน การจ้องมองของเฉินชินเจียแสดงให้เห็นว่า เธอหลงอยู่ในภวังค์มีครั้งหนึ่งที่เขาได้หลงเย่เย่เทใจให้กันและกัน สถานการณ์เปลี่ยนไปตามกาลเวลา เขาจะไม่เสียใจกับการกระทำของเขาในวัยปัจจุบัน เพราะเขาไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ ความปรารถนาเดียวของเขาในตอนนี้คือเขาสามารถอยู่กับหลงเย่เย่ในช่วงเวลาต่อไป เขาจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ไม่ว่าเธอจะทำอะไรก็ตาม มีเสียงไอเกิดขึ้นเฉินชินเจีย ปล่อยไอสองครั้ง ในที่สุดซูรี่จือและเย่ชิงหรานก็ตื่นจากอ้อมกอดอันเร่าร้อนของพวกเขา ใบหน้าที่มีเสน่ห์ของเย่ชิงหรานแดงก่ำราวกับรูปแอปเปิลสุกในทันที เธอเพิ่งค้นพบว่าคนรอบข้างมีอยู่มากมาย เมื่อเธอสร้างความก้าวหน้าครั้งแรก เธอเพียงต้องการระบายอารมณ์ที่ถูกกักขังไว้ เห็นได้ชัดว่าเธอตรวจไม่พบใครคนอื่นนอกจากซูรี่จือ เธอเพิ่งรู้ว่ามีคนมากมายรอบตัวเธอนอกเหนือจากซูรี่จือในตอนนี้ มันน่าอายจริงๆ เธอฝังศีรษะของเธอไว้ในอ้อมแขนของซูรี่จือ และทุบไหล่ของเขาเบาๆ เธอปฏิเสธที่จะเงยหน้าขึ้นเอง ถังเหรนแก้ไขความอึดอัดใจให้กับพวกเขา เอาละ พวกเรากลับกันเถอะ เราควรจะกลับไปเร็วๆนี้ เมื่อพูดเช่นนั้นเขาก็ทำท่าทางเชิญชวน ให้เฉินชินเจีย เขาเข้าร่วมกับพรหมยุทธ์ทะเลไร้ขอบเขต และเดินออกไปข้างนอก กวนเย่และเทพสงครามจำนวนมากพาพวกเขาไปจนถึงทางออกของหอเทพสงคราม เพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดจากการกล่าวคำอำลา เฉินชินเจียไม่ได้พูดอะไร หรือกล่าวคำอำลาแต่ยังคงก้าวเท้ายาวไปข้างหน้า ด้วยพรหมยุทธ์ทะเลไร้ขอบเขตเป็นผู้นำทาง แม้ว่ากองทหารส่วนกลางทั้งหมดจะส่งกองพันทั้งหมดออกไปต่อสู้กับพวกเขา พวกเขาก็ยังผ่านเข้าไปได้อย่างง่ายดาย ใครในโลกนี้จะไม่รู้จักผู้ทรงฤทธานุภาพแบบนี้ทันใดนั้น ทหารจากกองทัพส่วนกลางก็ทำความเคารพ เมื่อเฉินชินเจียเดินผ่านไป ปืนใหญ่ทั้งหมดที่ชี้ไปที่ทางออกของหอเทพสงคราม ถูกยกขึ้นไปบนท้องฟ้าแทน ผู้คนจำนวนมากเข้าร่วมตามเส้นทางได้ออกจากหอเทพสงคราม ไม่กี่วันต่อมาข่าวที่น่าตกใจเกิดขึ้นในทวีปโต้หลัว หัวหน้าหอเทพสงครามและผู้บัญชาการกองทัพเทพสมุทรพรหมยุทธ์ทะเลไร้ขอบเขตได้ลาออกจากตำแหน่งทั้งหมดของเขาด้วยเหตุผลด้านสุขภาพ ในขณะเดียวกัน การปฏิบัติการทางทหารที่มุ่งเป้าไปที่จักรวรรดิชิงหลัว ถูกยกเลิกชั่วคราว เนื่องจากขาดการเตรียมการ ไม่มีการอัปเดตว่าจะดำเนินการต่อเมื่อใด มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในกองทัพ เนื่องจากการลาออกของพรหมยุทธ์ทะเลไร้ขอบเขต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขตอำนาจภายใต้ผู้บัญชาการของกองทัพเทพสมุทร รัฐสภาทั้งหมดดูเหมือนจะอยู่ในความโกลาหลเช่นกัน ทันใดนั้นความคิดเห็นของสาธารณชนก็แตกต่างกัน หลังจากนั้น1 เดือน รัฐสภาก็จัดให้มีการเลือกตั้งชั่วคราว ในการเลือกตั้งใหม่ฝ่ายนกพิราบได้ที่นั่งมากกว่าเดิม หลังจากนั้นไม่นาน ข่าวอีกชิ้นหนึ่งซึ่งสร้างความตกตะลึงให้กับทั้งทวีปก็ปรากฏขึ้น รัฐสภาตัดสินใจเพิกถอนข้อกล่าวหาของสำนักถังว่าเป็นองค์กรที่ทรยศ หลังจากการอภิปรายที่ยาวนาน และแก้ไขชื่อขององค์กรสำนักถัง ยังคงเป็นองค์กรพลเรือนที่สำคัญที่สุดในสหพันธ์ ในเวลาเดียวกันสำนักถังได้รับเชิญให้มอบหมายผู้นำสองคนในรัฐสภา ในช่วงเวลาเดียวกันโรงเรียนเซอร์ไดเคอร์ที่สร้างขึ้นใหม่ ก็ได้รับการยอมรับจากรัฐสภา สหพันธ์ได้ขยายคำเชิญไปยังโรงเรียนซือไดเคอร์ แต่โรงเรียนซือไดเคอร์ปฏิเสธข้อเสนอ จุดยืนของโรงเรียนซือไดเคอร์ในการเป็นกลางยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ในช่วงเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่เดือน สถานการณ์ก็เปลี่ยนไปอย่างมาก แต่ทว่าผู้ที่มีจิตใจเฉียบแหลมสังเกตเห็นว่า องค์กรที่มีอำนาจดูเหมือนจะยุติการดำเนินการทั้งหมดภายในระยะเวลาอันสั้น มันคือหอจิตวิญญาณ ไม่เคยได้ยินความคิดเห็นของหอจิตวิญญาณในการเปลี่ยนแปลงใดๆก่อนหน้านี้ ดูเหมือนว่าองค์กรจะหายไปอย่างสมบูรณ์ สถานการณ์ของทวีปเริ่มคงที่หลังจากการเปลี่ยนแปลงที่น่าตกใจไม่กี่เดือน ฝ่ายนกพิราบได้รับการยอมรับว่าเท่าเทียมกับฝ่ายเหยี่ยวในรัฐสภา ทำไมพี่สาวทำไม ท่านรู้มาโดยตลอดว่าเป็นเขาใช่ไหม เฉินชิง ยืนอยู่ต่อหน้าพี่สาวของเธอด้วยความโกรธเคือง เฉินเย่ยังคงสวยงาม แม้จะมีอายุของเธอ แต่ทว่าดาวสามดวงที่เกาะอยู่บนไหล่ของเธอนั้นน่าตกใจยิ่งกว่า แม้แต่เฉินชิง ที่ยืนอยู่ข้างหน้าเธอก็ได้รับการเลื่อนยศเป็นพันเอกแล้ว เกิดอะไรขึ้น นั่นไม่ใช่การดื้อรั้นของเจ้างั้นเหรอ เจ้าควรจะพูดกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงอย่างไร การแสดงออกของเฉินเย่จางลง ภายใต้สถานการณ์ปกติเฉินเย่จะกลัวที่จะพบพี่สาวของเธอในสภาพเช่นนี้ ถึงกระนั้นวันนี้เธอไม่สามารถหักห้ามใจตนเองได้ ข้าพูดอะไรผิดหรือไม่ ท่านรู้ว่านั่นเป็นเด็กคนนั้น นอกจากนี้ ท่านก็รู้ว่าเขาเป็นคนที่เคยหลอกหลอนฝันร้ายของข้าในอดีตด้วย จากนั้นท่านจงใจพาเขามาหาข้า ท่านควรจะทำเช่นนั้นกับน้องสาวร่วมสายเลือดของท่านหรือไม่ เมื่อถึงจุดนั้นเฉินชิงกำลังจะร้องไห้ เมื่อมองไปที่ดวงตาสีแดงของน้องสาวของเธอเฉินเย่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกสงสาร เธอถอนหายใจเบาๆพูดขึ้นว่าสาวน้อยผู้โง่เขลา คนจากตระกูลของเราน่าจะอดทนได้มากกว่านี้ ใช่ ข้ายอมรับว่าข้าจัดการเรื่องทั้งหมดในความเป็นจริง โรงเรียนซือไดเคอร์และกลุ่มของเราทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดมาเป็นเวลานาน หรือข้าควรจะพูดว่าในกองทัพกลุ่มของเรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับโรงเรียนซือไดเคอร์มากที่สุด เจ้าไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะเจ้ายังไม่ได้เข้าร่วมวงในของกลุ่มของเรา ไม่อย่างนั้นทำไมข้าถึงมาอยู่ในกองทัพทะเลเหนือในสมัยนั้นในความเป็นจริง เราปกป้องเกาะปีศาจมาโดยตลอดเพื่อโรงเรียนซือไหลเคอร์ เฉินชิงตกตะลึง พี่สาวทำไมท่านไม่บอกข้าเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อน เฉินเย่ถอนหายใจพูดขึ้นว่า เจ้าเป็นคนที่ตั้งใจมาก ข้ากลัวว่าเจ้าจะเปลี่ยนสถานการณ์กลับหัวกลับหาง ถ้าข้าบอกเจ้าก่อนหน้านี้บางที มันอาจจะเป็นฝันร้ายสำหรับเจ้า แต่ทว่าเจ้าไม่คิดว่าเจ้าโตขึ้น เพราะฝันร้ายนั้นจริงๆงั้นเหรอ ว่าเจ้าก้าวหน้าด้วยอัตราเร่งจริงงั้นเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าอายุยังน้อย เจ้าได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นพันเอกได้อย่างไร เฉินชิงกัดริมฝีปากร่างของเธอ จู่ๆเธอก็พูดไม่ออก เฉินเย่มองไปที่เธออย่างมีความหมายพูดขึ้นว่า ถ้าเจ้าไม่สามารถผ่านมันไปได้จริงๆ ให้ไปหาเขามุ่งหน้าไปที่โรงเรียนซือไหลเคอร์ เฉินชิงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งพูดขึ้นว่า ไปหาที่โรงเรียนซือไหลเคอร์งั้นเหรอ ข้าจะทำอะไรที่นั่นได้บ้าง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ